สวัสดีครับ ผมทนายเดชานะครับ วันนี้จะมาวิเคราะห์ถึงคดีเสกโลโซนะครับศาลฎีกาไม่รับคำร้องขออนุญาตฎีกาของเสกโลโซนะครับ เมื่อวานนี้ผู้สื่อข่าวก็มองว่าเสกโลโซคงติดคุกแน่ สุดท้ายฝีมือทนายครับไม่ธรรมดาครับ ยื่นคำร้องอุทธรณ์คำสั่งนะครับ ไม่รับฎีกาของศาลชั้นต้นต่อศาลฎีกา โดยอาศัยกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 224 นะครับ เมื่ออุทธรณ์คำสั่งเรียบร้อยแล้วภายใน 15 วันนะครับ แล้วก็ยื่นคำร้องขอประกันตัวศาลอนุญาต ก็ถือว่าเป็นเทคนิคทางกฎหมายที่สุดยอดครับ ต้องชื่นชมทนายความของคุณเสกโลโซที่ช่วยเหลือลูกความได้อย่างเต็มที่ ดังนั้นใครก็แล้วแต่นะครับ ที่แพ้คดีอาญาในศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์แล้ว เป็นคดีต้องห้ามอุทธรณ์ฎีกา และศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์ผู้พิพากษาไม่ยอมลงชื่ออนุญาตให้ฎีกานะครับ ท่านยังสามารถอุทธรณ์คำสั่งไม่รับฎีกาของศาลชั้นต้นได้นะเอาแบบทนายเสกโลโซเลยนะครับ สามารถทำได้ครับ ก็ยังสามารถขออนุญาตปล่อยตัวชั่วคราวได้ต่อไปนะครับ เทคนิคทางกฎหมายมีความสำคัญนะครับ รู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหามติดตามทนายคลายทุกๆวันนะครับ เห็นว่าดีมีประโยชน์ เพราะวันข้างหน้าคุณอาจเป็นผู้ต้องหาหรือจำเลยได้ ช่วยกันแชร์ด้วย สวัสดีครับ